ก็ต้องขอสวัสดีอีกรอบนะคะสำหรับการทำซาลาเปาค่ะ ซึ่งโพสต์นี้นะคะ แม่บ้านก็จะแยกออกมาจากซาลาเปาหมูสับและซาลาเปาไส้หมูแดงนะคะ นี่ก็คือซาลาเปาไส้ครีมค่ะ แม่บ้านบอกเลยนะคะว่าฉ่ำมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ หอมกลิ่นวานิลาค่ะ ครีมก็นุ่มๆค่ะ บวกด้วยแป้งที่นุ่ม เข้ากันเข้ากันค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของไส้ถั่วแดงนะคะ นี่เลย ไส้ถั่วแดงบอกเลยว่า แม่บ้านใส่แบบไม่อั้นเลยค่ะทำเองกินเองเนาะใส่เยอะๆค่ะ อืมทุกคน แป้งก็ละมุนนะคะ มาดูไส้ถั่วแดงกันนะคะ อืม แม่บ้านบอกเลยนะคะว่านุ่มทั้งนอกทั้งในเลยค่ะ ไส้ถั่วแดงก็อือหือฉ่ำค่ะทุกคน อืมไปค่ะ เราไปดูวิธีการทำค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูการกวนไส้นะคะ แม่บ้านแนะนำว่าสำหรับคลิปทำแป้งซาลาเปานะคะ ให้ทุกคนนะคะเลื่อนลงไปดูด้านล่างของโพสต์เลยค่ะนะคะ แม่บ้านอธิบายไว้ทุกขั้นตอนแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวแม่บ้านก็จะแปะลิงก์ไว้ให้อีกครั้งหนึ่งใต้คอมเมนต์นะคะ ไปค่ะ เราไปดูส่วนของไส้ครีมเป็นอันดับแรกค่ะ
ที่แม่บ้านขึ้นให้ดูเลยนะคะ ในส่วนของนมผงนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ให้ใช้ ครีมเทียมที่เราชงกาแฟได้เลยค่ะ แต่ที่ทุกคนเห็นจะเห็นว่าแม่บ้านมีไข่แดงสองใบนะคะ คือแม่บ้านเจอไข่แฝดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน แต่แนะนำว่าให้ใช้ฟองเดียวก็พอนะคะ โอเคค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้คนน้ำตาลให้ละลายกับไข่ก่อนนะคะ ทำตามที่แม่บ้านบอกเลยค่ะ จะได้เป็นการไม่เสียเวลาเนาะ สำหรับในส่วนของแป้งข้าวโพดและนมผงนะคะ เราใช้คนในขณะที่ยังไม่ได้ตั้งไฟนะคะ มันก็จะได้ละลายแม่บ้านบอกเลยนะคะว่าแม่บ้านลืมค่ะ <laughs> ลืมใส่นมผงค่ะทุกคน ถ้าใครไม่มีก็ให้ใส่ครีมเทียมที่เอามาชงกาแฟได้เหมือนกันค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ เมื่อใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกรองนะคะ ในส่วนของเนยจืดนะคะ เรายังไม่ต้องใส่นะคะ เดี๋ยวให้เคี่ยวจนอะไรทุกอย่างมันได้เต็มที่แล้ว เราค่อยใส่เนยจืดในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ในขั้นตอนของการกรองนะคะ ถ้าแป้งของใครเป็นก้อนก็ให้คนจนละลายลงไปใน น้ำครีมที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ทุกคนแม่บ้านแนะนำให้ต้มน้ำนะคะ เราจะกวนไส้นะคะ บน ยังไงล่ะ บนหม้อที่เราใส่น้ำร้อนนะคะ เราจะไม่ตั้งผ่านไฟโดย โดยตรงนะคะ ทุกคน ทำอย่างที่แม่บ้านแนะนำนะคะ คนไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าเนื้อครีมเขาจะข้นนะคะ จากนั้นก็ค่อยเอ่อยกลงมานะคะ แล้วก็เติมในส่วนของเนยจืดค่ะ แม่บ้านลืมอีกแล้วค่ะทุกคน เกลือสักประมาณสองหยิบมือค่ะ <laughs> อย่างนะคะแม่บ้านแนะนำให้เหยาะสีตั้งแต่เอ่อเริ่มจะตั้งไฟเลยค่ะ เพราะว่าแม่บ้านลืมค่ะ แม่บ้านเป็นคนขี้ลืมต้องขออภัยนะคะ นี่เห็นไหมครีมข้นเลยค่ะ เกือบกวนไม่ทันนะคะ เพราะว่าเหตุที่ลืมนะคะ ถ้าใครมีสีเหลืองไข่ก็ให้ใช้สีเหลืองไข่นะคะ ส่วนแม่บ้านไม่มีค่ะบอกเลย เมื่อกวนได้ที่แล้วนะคะ เราคิดว่าพอแล้วค่ะ ก็มาใส่เนยข้างนอกอ่าที่เรากวนบนน้ำร้อนเลยค่ะ เดี๋ยวเนยมันก็จะละลายเองเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ ส่วนของไส้ครีมก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของไส้ถั่วแดงค่ะ วันนี้แม่บ้านขออนุญาตใช้ถั่วแดงกระป๋องนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาและประหยัดพลังงานนะคะ แม่บ้านก็คิดว่าทุกคนก็คงจะต้มถั่วแดงเป็นนะคะ แล้วแต่เคล็ดลับของใครเลยค่ะ ใครจะต้มวิธีไหนก็แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่แม่บ้านสะดวก <laughs> ในการซื้อถั่วแดงต้มกระป๋องนี้แหละค่ะ และสัดส่วนที่แม่บ้านขึ้นให้นะคะทุกคนก็คือส่วนของถั่วแดง
สัดส่วน
สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ น้ำตาลทราย สองร้อยยี่สิบ กรัม น้ำมันพืช ห้าสิบ กรัม เกลือป่นสักประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของช้อนชานะคะ ขอแนะนำเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยนะคะสำหรับการปั่นนะคะ อย่าเติมน้ำเยอะนะคะ เอาแค่พอใบมีดของมันทำงานหมุนได้ก็พอค่ะ เวลาที่เราเคี่ยวเรากวนไส้นะคะ จะได้ไม่ต้องนานค่ะ เพราะว่าในการกวนไส้บอกเลยนะคะ ตรงนี้ยอมรับเลยนะคะว่านานยืนจนเมื่อยขาเลยค่ะทุกคน <laughs> และอีกอย่างนะคะ สัดส่วนของแม่บ้านก็จะเกินจากที่แม่บ้านแนะนำไว้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาไว้ทำขนมปังไส้ถั่วแดงในคลิปหน้าอีกค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ บอกเลยอร่อยไม่แพ้ซาลาเปาเลยจ้า ไปค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่บ้านจะไปกวนไส้เลยค่ะจะสังเกตว่าแม่บ้านเทลงไปในกระทะเลยนะคะ
ทุกคน
ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนค่ะ พอเทใส่กระทะแล้วก็นำไปตั้งไฟได้เลยค่ะ แม่บ้านแนะนำนะคะว่าให้ใช้ไฟกลางค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ จากนั้นก็แม่บ้านก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่เลยนะคะ อย่าลืมใส่เกลือนะ แม่บ้านน่ะชอบลืมประจำเลยค่ะสำหรับเรื่องของการใส่เกลือตอนนี้อาจจะเป็นขั้นตอนที่น่าเบื่อนะคะ
ขั้น
เพราะต้องยืนนานมากๆ นี่แหละค่ะ เมื่อเวลาใส่น้ำตาลนะคะ น้ำของในน้ำตาลนะคะ ก็จะออกมาแม่บ้านจึงแนะนำว่าเวลาที่เราปั่นอย่าเติมน้ำเยอะนะ ไม่งั้นน่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เราก็จะกวนกันยืนกันเป็นชั่วโมงเลยค่ะ เอาละค่ะ กวนอย่างนี้ไม่ต้องหยุดมือนะทุกคน กวนจนได้ที่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเรารู้สึกว่าการกวนถั่วของเราแห้งนะคะ ก็ให้เติมในขั้นตอนของน้ำมันได้เลยค่ะ ทำตามที่แม่บ้านแนะนำเนาะถั่วกับน้ำมันไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ
เคี่ยว
เราก็เอานิ้วแตะๆดูค่ะ ถ้าไส้ถั่วแดงของเราไม่ติดมือ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ เราสามารถไปปั้นเป็นกลมๆเพื่อที่จะไปห่อเป็นขนมได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ เสร็จนะคะในขั้นตอนนี้เราก็นำแป้งที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ต่อมา
มาขึ้นรูปเพื่อที่จะห่อนะคะ ใครจะจับจีบก็ได้นะคะ ใครจะทำทรงกลมก็ได้ แต่วันนี้แม่บ้านจะทำเป็นทรงกลมนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะไปเร็วๆนะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพราะว่าเคยเอ่อลงโพสต์ไปแล้วสำหรับในส่วนของแป้งซาลาเปาค่ะ แม่บ้านก็จะทำตัวอย่างให้ดูแค่หนึ่งลูกนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูในส่วนของไส้ครีมกันเลยค่ะ ในส่วนของไส้ครีมนะคะ ก็ทำขั้นตอนเดียวกันเลยค่ะ ไม่ยากเลย แต่จะแตกต่างกันที่ว่าไส้ครีมเราต้องใช้ที่ตักนะคะ แม่บ้านแนะนำให้ใช้ที่ตักไอศครีมนะคะ จะได้เป็นก้อนสวยๆค่ะ ในส่วนของอถั่วแดงนะคะ เราสามารถปั้นด้วยมือได้อย่างนี้เลยนะคะ จับจีบแล้วก็ทำเป็นทรงกลม หรือใครจะทำเป็นทรงจับจีบก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วแต่ใครจะชอบเลยค่ะ ก็สรุปว่าเสร็จเรียบร้อยนะนะคะ แต่ต้องเอ่อแต่งเขาหน่อยนะคะ เดี๋ยวไส้มันจะทะลักออกมานะคะ เสร็จแล้วก็เอากระดาษมาวาง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะไปอ่ายังไงล่ะแต้มสีนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าอันไหนคือถั่วแดง อันไหนคือเอ่อไส้ครีมค่ะ <laughs> ความจริงมันก็ไม่หลงนะคะ แต่เอาละค่ะ เพื่อความสวยงามเนาะ แม่บ้านจะตัดภาพเลยนะคะ ไม่ได้แสดงภาพตอนที่นึ่งนะคะ แต่แม่บ้านจะบอกว่าใช้เวลาในการนึ่งนะคะ แค่ สิบสอง นาทีก็พอแล้วค่ะ เมื่อเอ่อก็จะออกมาในลักษณะหน้าตาอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ลองทำทานดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมากๆ ต้องขออภัยนะคะ แม่บ้านไม่ได้บันทึกภาพตอนนึ่งจ้า ลืมอีกแล้วค่ะ <laughs> เป็นคนขี้ลืมจริงๆ เอาละค่ะ แม่บ้านก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชม อย่าลืมนำไปทำทานดูนะคะ อร่อยจริงๆจ้า ขอบคุณค่ะ